สวัสดี FC อแม่ประกงครับ สวัสดีคนไทย ที่บางคนยังใช้ จมูกหายใจอยู่นะครับ <laughs> เราอยู่กับผจญภัยบ้านนอกเช่นเคยพี่น้อง วันนี้เป็นคลิปพิเศษครับ พิเศษยังไงวันนี้ปกติจันทร์ถึงเสาร์จะหามิ้มวันละครึ่งชั่วโมง ถึง1ชั่วโมงนะครับ แต่วันนี้ดูผมมาชุดเต็ม เสื้อแขนยาวเกงขายาวรองเท้าบูทนะครับ มีหมวกด้วย นะวันนี้ก็ออกมาหามิ้มเนื่องจากว่า นี่พาลูกสาวไปฉีดวัคซีนนะครับครบ1ขวบพอดี1ขวบนิดๆก็ไปฉีดวัคซีนแล้วก็แฟนผมเขาลาพักร้อนนะครับ เพื่อจะดูแลลูกนะครับเผื่อเป็นไข้ ได้ทีแล้วรีบมาเลยพี่น้อง ขี่มาประมาณไม่ไกลประมาณ30โล นะครับ ออกมาดูตามข้างทางนี่ข้างทางเดียวเพราะว่าเป็นพื้นที่ต่างถิ่นผม ไม่รู้ว่าซอยที่เข้าไปเนี่ยเป็นหมู่บ้านคนหรือว่าอะไรนะฮะ ก็อาศัยดูข้างทางจอดปุ๊บจอดข้างแรกเลยพี่น้อง ลงมาเจอพุ่มเล็กๆต้นไม้ไม่สูงมาก ต้นอะไรไม่รู้เจอแล้วพี่น้อง ห้างบักใหญ่เลย โอ้สุดยอดเลยทุกคน อะไรจะมาขนาดนี้ ดูพุ่มนี้ เดี๋ยวให้ดู มันหมานพี่น้องสุดยอดเลย โอเคพี่น้อง มาแล้วครับ นี่ ดำๆครับ เดี๋ยวต้องลงทุนก่อนแล้วค่อยเปิดทางให้ดูครับ เฮ้ยรังใหม่ด้วยหรือเปล่า มองไม่ถนัดครับพี่น้อง โหต้นหนามด้วยโอ้โห ขอเวลา เปิดทางแป๊บนึงพี่น้อง แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหหนามทั้งต้นพี่น้อง เช็ดเค หนามทั้งต้นครับ โอ้โหหางบักใหญ่เลย แต่ไม่รู้มีน้ำหวานไหม คอยดูครับ เปิดทางให้หน่อย เฮ้ย โอ้เหมือนจะมีน้ำหวานนะครับ สุดยอดเลยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีน้ำหวานเยอะขนาดไหนนะครับ โอเคแต่รัง โอ้ยดูน้ำหวานมัน น่าจะพอมีอยู่มั้งทุกคนแต่รูมันโบนะเป็นรูเปิดนะครับไม่มีปิดตานะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัดแป๊บนึงครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง ได้มาแล้ว หัวน้ำหวานพอมีครับนี่ครับหัวน้ำหวาน ทำแบบนี้ ดูรังครับ นี่ครับพี่น้องโอ้โห ได้แผลมาด้วยพี่น้อง น้ำปักมือเป็น เลือดออกเลย หนามเยอะมากหนามทั้งต้นต้นอะไรไม่รู้มีแต่หนามครับ สุดยอดเลยพี่น้องโอเค เอาขาด เดี๋ยวหัวน้ำหวานแตกเดี๋ยวหัวน้ำหวานแตกพี่น้อง ขอแพ็กก่อนไปหารังต่อไปครับ โอเคพี่น้อง โอ้น่าเสียดายครับ ดูครับพี่น้องรังบักใหญ่เลย มิ้มครับ โอ้โห ไม่ได้มีแค่รังเดียวพี่น้อง สองรังครับ นี่รังหนึ่ง นี่ ตายแล้ว ไม่เจอด้วยครับ มีรอยแหวกหา โอ้ตายตายพี่น้อง กว่าจะเจอมาโคตรไกล มาเจอรังร้างโอเคพี่น้องไปหาดูแป๊บนึงก็ยังไงเดี๋ยวจะกลับเลย กลับไปหาอีกที่หนึ่ง พี่น้องตอนนี้เจอรังที่สองแล้วนะครับ บ่ายโมงแล้ว <laughs> เพิ่งเจอรังที่สอง เป็นเหมือนมิ้มเพิ่งสร้างนะครับเพราะว่ามีรอยตัดเต็มไปหมดเลยครับนี่พี่น้อง กิ่งตาย รอยตัดครับนี่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นแบบไหน เจอแล้วก็หมานถือว่าโอเคครับดีกว่าไม่เจอเลย ดีกว่าไม่เจอเลยพี่น้องไปเดี๋ยวไปดูกัน ไปพี่น้อง นั่นครับรังมิ้ม ค่อยๆมุดไปครับ ค่อยๆมุดไป โอ้ยเพิ่งสร้างอยู่นะครับโดนตีใหม่ๆครับ รังยังไม่มีเลยพี่น้อง หัวน้ำหวานเฮ้ย หัวน้ำหวานพี่น้องหัวน้ำหวาน หนูน้ำหวานเฮ้ยหนูน้ำหวานมีอยู่หน่อยนึงพี่น้อง เอาเก็บเล็กผสมน้อยเอาครับ ดีกว่าไม่ได้เลย ว่าตอนนี้น้ำผึ้งจะหมดแล้วครับ โอเค โอเคพี่น้องเดี๋ยวตัดมาดูข้างนอกครับ ต้องเอาครับพี่น้องได้นิดนึงก็เอา โอ้ พระเจ้าจอดโอเค พี่น้อง ตรงนี้ไม่เอาดีกว่าครับ <laughs> เศร้าใจโอ้เกินเดี๋ยวกินเอาแรงครับ โอ้ ขมพี่น้อง ขมอมหวานแต่ว่าขมเยอะกว่าครับ ไม่รู้ว่าเกสรอะไรพี่น้อง แต่ขม เอ๊ะ พอมีแรงพี่น้อง ถือว่าเอาเติมพลังงานแล้วกัน ไป เฮ้ยเซ็งเลยพี่น้อง เจออีกแล้ว นี่ครับพี่น้อง บนกิ่งสะเดา เดี๋ยวผมลงควันเสร็จเดี๋ยวโน้มลงมาครับ รังไม่ใหญ่แต่ว่ารังไม่ใหญ่แต่ว่า ดีกว่าน่าจะดีกว่าตะกี้นี้ครับ โอเคเราดูข้างล่างพี่น้อง เราดูผลงานไปเดี๋ยวขอลงควันแป๊บนึง นี่แทนแทน <laughs> แทนแทนโอเคถือว่าดี ถือว่ามี ดีกว่าไม่ได้ครับพี่น้อง ยังไม่เจอรังบักใหญ่เลยเจอรังเล็กๆไปหาต่อครับ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เราไปหาต่อดีกว่าไป เรามาดูนี่ขาวๆ โอ้โหหัวเป็นเบลอเลยพี่น้อง ดูครับ รังเบลอเลยหัวน้ำบักใหญ่เลยพี่น้อง ร้างครับ เจอแบบเนี้ยหลายรังเลยพี่น้อง บางรังก็ถ่ายบางรังก็ไม่ได้ถ่าย โอ้โหเจอแต่แบบนี้ โอ้ย เหนื่อยครับพี่น้องเจอแล้วครับ รังบักใหญ่เลยพี่น้อง จับตาดูให้ดีครับ เห็นไหมครับลางๆ นี่พี่น้อง รังบักใหญ่ โอ้โห ตายแล้วพี่น้อง เจอแต่แต่ละรัง มีแต่ใหญ่ๆเท่านั้นเลยพี่น้องเอ้ย รังใหม่ๆที่ยังไม่ย้ายยังไม่เจอเลย พระเจ้าหรือหมายครับ นะมีมากเลยพี่น้อง บุกมาคนเดียว ไม่เจอเลยครับ เห็นมีสักหลัง โอเคน้อง <laughs> สภาพดูไม่ได้เลย <laughs> โอ้เหนื่อยสุดพี่น้องเต็มระบบครึ่งวัน หาได้ประมาณ20 รังพี่น้อง เกินไป ตายแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้อันนี้มาอีกอันนึงนี่ รางวัลปลอบใจครับ ส่วนเจอรังเก่าประมาณ10 กว่ารังพี่น้องถ่ายให้ดูแค่เท่าที่ถ่ายได้นะครับ ก็ไอ้ที่จะถ่ายได้ก็คือมันไปถึงนะมันเข้าถึงผมก็เลยถ่ายให้ดูไอ้ที่เข้าไม่ถึงนี่คือโอ้โหอีกเพียบเลย มันลากยาวตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ววันอาทิตย์ก็เจอรังๆวันนี้เจอเยอะกว่าเดิมอีกมีแต่หัวใหญ่ๆ มีใหญ่สุดโอ้ใหญ่เท่าขาเลยพี่น้องยาวบักยาวเลย แต่ก็ไม่ถ่ายมาให้ดูโอเคแล้วก็ประมาณนี้พี่น้องฝากติดตามและกดแชร์ วันนี้โคตรเหนื่อยเลย ไปโคตรไกลพี่น้องวัน60 โลได้ โอ้ย
ออกกล้องด้วยสิ
โหออกทำไม เขาจะถ่ายคนเดียว โอเคผมขออาบน้ำก่อน นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ